ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกมของ minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมาทำฟาร์ม Wither Skeleton นะ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพราะมันกดฟรีไม่เสียตังค์ ก็ดูคลิปกันเลย ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะ ก็มีประมาณนี้ เท่าที่ผมนึกออกณตอนนี้ แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้ประมาณหนึ่ง ผมก็ใช้เป็นบล็อก white concrete กับ black concrete นะ เฮ้ย ผมลืมไอ้นี่ไปด้วย ความจริงยังต้องการ name tag นะ เพราะเราต้อง ต้องตั้งป้ายชื่อนะ ผมจะตั้งชื่อว่า จอห์น จอห์น <laughs> ตั้งชื่อว่าจอห์น โอเค เฮ้ย เวลสองเก้าเก้า ไม่ได้การแล้ว ขอหน่อยปงเฮ้ย ไม่เวล โอเค เรียบร้อย ก็ name tag ด้วยนะ อย่าลืม อันนี้สำคัญมากๆ โอเค เราขุดไปเลย แล้วก็ให้เราเดินทางไป เอ่อ fortress ของเรานะ เพื่อไปทำการสร้างฟาร์มที่นั่น โอเค ผมขออนุญาตเดินทางไปแป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็ถึง fortress ไปที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมต้องไปจัดการนี้กัน ผมก็จะขุดทิ้งแล้วไอ้ตรงกรง spawn bed ตรงนี้ โอเค ผมก็ได้ทำการลากเข้ามาเรียบร้อยนะ ก็โคตรค่อนข้างที่จะน่ารำคาญจัดๆ โอเค เราออกมาก่อนนะ ที่เราต้องการต่อไปนะ คือ trapdoor เดี๋ยวผมต้องย้ายหีบตรงนั้นมาละ ไว้ตรงกลาง เพราะตรงกลางผมสามารถที่จะอยู่ได้แล้ว ย้ายหีบกับอันนี้ไปได้ ประมาณนี้แล้วกัน ที่เหลือช่างมันแชร์ แล้วก็กลับเข้ามาในนี้ เปิบอุดไปเลยละกัน แล้วก็จะทุบ อุ๊ย มันจมลงมาข้างล่าง ขึ้นมา โอเค ให้ ให้มันนั่งเรือไปก่อนก็ได้ ก็จะขี่มุมกันอะไรวันนี้ แปะให้แปะ trapdoor ตรงนี้นะ เปิบ แบบนี้เลย แล้วก็แปะข้างบน trapdoor อีกรอบหนึ่ง จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ให้แปะอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเอามันเข้าไปอยู่ข้างใน ผมก็ทำการขี่เรือเข้าไปอย่างนี้นะ ผมบอกเลยฟาร์มนี้อาจจะทำยากไอ้ตรงนี้แหละ อันนี้น่าจะคือจุดที่ทำยากที่สุด แล้วก็ทุบเรือออก โอเค อันนี้น่าจะอยู่ข้างในแล้วแหละ แล้วก็เอา name tag ตั้งชื่อ แล้วตรงเนี้ยผมจะทำการอุดไว้ก่อน เดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาก่อกวนไอ้นี่แล้วมันฆ่าทิ้ง ผมจะชิบหายซะก่อน ตอนนี้คือผมต้องการเป็น obsidian กับบล็อก white concrete แล้วกัน แล้วก็ไฟแช็กนะ เพิ่ม แล้วก็ทุบตรงนี้ออกมา ให้ทำการไอ้ตรงที่มันเป็นต้นเสาอย่างนี้นะ เราทำการขุดอย่างนี้ แล้วก็วางเป็น obsidian เพื่อทำประตู portal หนึ่ง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง สอง สาม วางบล็อก เราทำงี้ทุก ทุกด้านเลยนะ โอเค พอได้อย่างนี้ทุกด้าน แล้วก็ขุดตรงนี้มานะ แล้วก็วางเป็น obsidian ล่าง จุดไฟแช็ก จุด แล้วก็จุด จุดให้หมด แล้วก็ขุดข้างบนทิ้งเลยก็ได้ ไม่จำเป็นแล้ว เราจะได้ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ให้เราเข้าประตู portal ไป โอเค ผมก็ได้ทำการโผล่มาในแถวๆนี้ หลังจากนั้นนะ ผมก็จะวางอุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อง่ายต่อการสร้าง ก็จะใช้เป็นบล็อกเอาออกมาประมาณนี้ก่อน ตรงนี้ผมก็จะทำการขุดอย่างนี้นะ อันนี้คือ portal ใช่ปะแล้วก็จะผมก็จะวางเป็นในลักษณะแบบนี้ ด้านนี้ด้วย ในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เราก็จะขุดลงไป ก็อันนี้ใช่ปะเนอะอันนี้ก็จะเป็นสอง สาม สี่ ประมาณนี้ แล้วก็ขุดให้มันเชื่อมต่อกันเลย ก็จะได้อะไรประมาณนี้ ตรงนี้ใช่ปะ ด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้ ให้ขุดลงมาอย่างนี้ แล้วก็ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปสามนะ แบบนี้เลย แล้วก็รูตรงนี้ก็เอาไว้ก่อน เอ่อ รูตรงนี้อุดเลยก็ได้ แล้วก็มาขุดตรงนี้แทน ขุดข้างบนนี่ ตรงนี้ให้เราขุดเป็นแบบนี่เข้าไปนะ อ่า ผมก็จะขุดเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะ แบบนี้ ตรงนี้ผมก็จะขุดขึ้นไป ลักษณะแบบนี้ จะต่อบล็อกขึ้นไปก่อน แล้วตรงนี้ผมก็จะใช้เป็น scaffolding หนึ่ง สอง เอ้ย สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แล้วก็จะได้อะไรมาประมาณนี้ ก็จะวางหีบไว้แบบนี้ เก็บของพวกที่ไม่ได้ใช้ก่อน อ่า เราต้องการเหล็กกับไม้นะตอนนี้อ่ะ แล้วก็เอาเหล็กกับไม้ออก ออกมาเลยก่อนแล้วกัน ผมต้องการถังน้ำสองอัน แล้วก็ เอ่อ มีหีบเหลือปะโดยที่ผมไม่ต้องครับ ไม่เหลือแล้วนะ แล้วก็ทำการคราฟหีบมาทำ เอ่อ เท่าไหร่ดี แล้วก็คราฟหีบมาสี่ น่าจะสี่แหละ โอเค แล้วก็ทำเป็น hopper ผมทำผิด อือหือ ทำจริง hopper แค่สองก็พอ ไม่เป็นไร ได้อยู่ แล้วก็เอาถังน้ำไปตักน้ำเลยนะ เปิ๊บ เปิ๊บ สองถังเลย แล้วก็ลงมาตรงฟาร์มของเรา แล้วก็จะวางบันหีบตรงนี้ hopper แบบนี้ อ่ะ ไหน ไหน ไหนทำมาสี่แล้วก็อ่ะ ต่อเพิ่ม ตรงนี้ก็ให้วางเป็นน้ำเข้าไปตรงนี้ ตรงมุม ก็จะทำการดันเรา ตรงนี้ก็อุดเลยก็ได้ ก็แล้วแต่ แต่ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนกำแพงก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปในรู เปิบ มันก็จะดันมาถึงนี่พอดี เป๊ะๆ แล้วก็ให้เราเอา trapdoor มา แล้วก็กระจกใช่ปะ ใช้หน่อยแล้วกันเนาะ trapdoor ให้แปะบนหีบอย่างนี้นะ เปิบ เปิบ แล้วก็เปิด แล้วก็ trapdoor ข้างบนอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องเปิด ก็ไว้อย่างนี้แหละ ส่วนอันต่อไปผมก็จะทำการ craft เป็น slab พอปะ มีเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ อ่า ผมทำการต่อเพิ่มอีกหนึ่ง ต่อสูงขึ้นมาอีกหนึ่งนะ แล้วก็วางเป็น slab ในลักษณะแบบนี้ แล้วผมก็จะ อ่า ล้อมตรงนี้ด้วยบล็อก คอนกรีตสีดำอีกรอบเพื่อความสวยงาม ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ดีกว่า เปลี่ยนเป็นกระจกดีกว่า สวยกว่า แล้วก็เหลือ ขั้นตอนนี้เอา trapdoor มาแปะตรงนี้ เอ่อ แปะแค่ไอ้นี่ก็พอนะ ชั้นเดียวพอ แปะสองชั้นได้ไหมล่ะ แปะตรงนี้ แล้วก็ อ่ะลงมาตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็แปะตรงนี้ด้วย ปึ๊บ โอเค อะไรประมาณนี้ ก็ทุบกระจกออกไป แล้วให้เรา นับต่อมา สามสิบหก บล็อก ก็อันนี้ละ อ่ะ อันนี้คือช่องของประตู portal อันนี้เราจะไม่นับ เราจะนับยื่นออกมา ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก ก็คือช่องนี้ ช่องนี้ผมก็จะทำการ อ่า อันนี้คือ สามหก นะ อันนี้คือบล็อกที่ สามสิบหก ผมก็จะลงมานี่ดีกว่า นี่ลงมาข้างล่าง เพื่อมาเช็คว่าผมอยู่แกนอะไร ผมอยู่แกนที่ หกสิบสอง อันนี้ สามหก อ่า หกสิบสอง ใช่ปะล่ะ หกสิบสอง ตรงนี้ แปลว่าผมจะสร้างประตู portal ตรงนี้นะ อันนี้คือ หกสิบสอง แล้วก็จะสร้าง portal ตรงนี้ เปิ๊บ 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 ตรงนี้ใช่ป่ะ ถูกแล้ว แล้วตรงนี้ถ้าเราขุดตรงไปใช่ป่ะ เราก็จะไปโผล่ตรงห้องเมื่อกี้นะ เพราะ มัน อ่า y สามสิบสอง เท่ากัน ก็ ขุดแป๊บนึง โอเค เห็นแสงสว่างมาเรียบร้อย นี่ใช่ป่ะ เราก็จะมาโผล่กันตรงนี้ อ้าว ของเดิม เอ่อ ทิ้งอะไรดี ก็ ทิ้งนี่ไว้ก่อน แล้วก็ครับตัวครับ แล้วก็ครับหีบโง่ๆมาก่อน สองหีบ ผมขี้เกียจขึ้นไปเก็บข้างบนนะ ช่างมัน เก็บอย่างนี้แหละ โอเค หมดละ ตรงนี้ผมได้ฐานมา โอเค งั้น คราฟไฟสักหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็ได้ถ่านมา ปุ๊บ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  เอามันสักหก แล้วก็ เปิบ แล้วก็แปะไฟ อะไรประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น portal อีกประตูหนึ่ง ก็จะเอารั้วนะ รั้ว nether brick แปะข้างบนอย่างนี้นะ แล้วก็ trapdoor แปะ ข้างล่าง รั้วอีกทีหนึ่ง ก็จะได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็จุดได้เลยสำหรับประตูนี้ โอเค ตรงนี้ก็คือจุดที่เราไอตี เรายังเหลืออะไรอีก เรายังเหลือจุดที่เราเอาไว้ เอ เอฟ เค เราก็ทำการย้ายของ ผมต้องการเป็น ประตูเหล็ก แล้วก็ปุ่มไม้ สองอัน แล้วก็อะไรอีก กระจกบล็อกหิน อ่าบล็อกหิน obsidian แล้วก็ ไฟแช็ก เอ่อแค่นี้หรือเปล่าเหลืออะไรอีกเอ่อ แค่นี้แหละเนาะน่าจะใช่ เอ้ย ผมไม่ใช้ละ ใช้เป็นในนี่ดีกว่า white concrete กับ black concrete โอเค แต่เราก็เอาไปด้วย เผื่อไว้ก่อน นุ่มจัดๆโอเคแล้วก็ให้มาเข้าประตูนี้ให้เรานับห่างจากตรงนี้มายี่สิบบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบบล็อกที่ยี่สิบให้เราสร้างเป็นประตู portal โอเคแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะทำเป็นประตูเหล็กกลับด้าน ลักษณะแบบนี้แล้วก็แปะปุ่มข้างบน เป็นทางเข้าออก ตรงนี้ก็จะต่อยื่นหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โหอะไรของพวกมันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็ก็จะวางบล็อกกระจกตรงนี้ ผมอุดก่อนโอเค เดี๋ยวมีตัวอะไรมาก่อกวนอีก เออมันก็ยังเดินถึง แบบเดินมาหาถึงที่เลยอะ ก่อกวนก็ต้องก่อกวนที่สุด โอเค ก็จะอุดเป็นห้องกระจกแบบนี้เลย นี่แค่นี้คือเสร็จฟาร์มแล้วนะวิธีออกก็ออกตรงนี้ ออกของประตูนี้แล้วก็จะมาโผล่ประตูนี้ จะเห็นได้ว่ามีพวกเบสกับซอมบี้พิกแมนเกิดมาตรงนี้กัน โอเคอะไรประมาณนี้ถูกต้องแล้วผมต้องย้ำว่าห้ามเข้าประตูนี้เด็ดขาดไม่ใช่ดิ ผมต้องย้ำว่าเข้าประตูนี้ได้แต่ห้ามเข้าประตูนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปให้ดูว่าห้ามเข้าประตูไหนนี่ห้ามเข้าประตูนี้เด็ดขาดสี่ประตูนี้ เข้าประตูกันไหนไหนก็ได้ ยกเว้นสี่ประตูนี้ให้เราทำการขุดนี่ออกเลย อะไรประมาณนี้ตรงนี้ผมก็จะวางเป็นหีบแล้วกัน เพื่อเก็บซากอารยธรรมโอเคฟาร์มนี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็ผมขอบินออกไปก่อนเพื่อให้มัน respawn แล้วผมก็จะบินกลับไป วิธี เอ เอฟ เค นะให้มา เอ เอฟ เค ในห้องนี้ ห้องที่เราสร้าง เนี่ยเดินเข้ามาได้เลยแล้วก็ เอ เอฟ เค ตรงนี้ บล็อกสุดท้ายเลยแล้วก็ยืน เอ เอฟ เค ตรงนี้นะ ยืนกี่นาทีก็ได้แล้วแต่ก็ เอ เอฟ เค ไป แต่นะที่นี้ผมก็จะ เอ เอฟ เค ให้ดูแค่แป๊บเดียวพอโอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เอ เอฟ เค ไปประมาณ หกถึงเจ็ด นาที ก็มาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เข้าประตูนั้นนะ เดี๋ยวนะโอเค งงงง <laughs> หาทางออกไม่เจอ แล้วก็มาดูกันว่า มีอะไรกันมามั่ง โอ้ my god ใช่ ผมลืมไอ้นี่ เอ่อ <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ย โอ้ my god นี่จะเห็นได้ว่า เห็นไหม มันอยู่ข้างบนกัน แต่ว่า <laughs> มันถ้ามันลงมาข้างล่างใช่ไหม มันจะโดนแดดเว้ย ใช่ เราต้องกันอย่างนี้ให้มันด้วย เพื่อมันจะได้ไม่โดนแดด เห็นไหมมาเห็นปะมันเดินลงไปกันแล้ว โอ้ my god ผมลืม แล้วเมื่อกี้ถ้ามันตกลงมากันนะ ผมบอกเลย คุณอดฆ่าแน่ <laughs> เพราะมันมันจะโดนแดดตายซะก่อน โอเค แล้วก็ยืนตีนะ อ่ะ เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรประมาณไหน อันนี้ก็จะเป็นดาบเอ่อ looting สามเหมือนเดิมนะ อ่า โอเค ผมรอให้ของมัน ของน่าจะเข้า hopper หมดแล้ว ก็ได้มาหนึ่งหัว ก็ได้ของมาน้อยจัง น้อยเกิน เฮ้ย แต่จะว่าไปผมก็มีครบสามหัวนะ อยู่ในนรกอีกสองอัน ก็มีนี่อีกหนึ่งอัน อุ้ย ผมก็สามารถฆ่า Wither ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะ บางทีมันก็อาจจะมีไอ้พวก Blaze เข้ามานะ ไม่ก็อ่า zombie pigman มันเรียกว่าอะไรนะ ซอม zombified piglin นั่นแหละ มันก็จะอาจจะมีเข้ามามั่ง แต่ส่วนมากก็จะเป็น Wither มากกว่า โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับฟาร์ม Wither Skeleton นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย เพราะมันกดฟรีไม่เสียตังค์สำหรับคลิปนี้ bye ครับผม